สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำปลากระพงผัดขึ้นฉ่ายกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำปลากระพงที่เราหั่นเป็นชิ้นที่เราจะทานนะคะ เอามาคลุกแป้งมันค่ะ พอน้ำมันเขาร้อนแล้วนะคะ เราก็นำปลาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะหลุดค่ะ เนี่ยค่ะ พอสักพักหนึ่งนะคะ เอ่อ เขาก็จะหลุดออกจากกระทะเองค่ะ พอเขาสุกแล้วอะค่ะ เราไม่ได้พลิกนะคะ เราแค่คนให้เขาทั่วๆค่ะ โดนน้ำมันทั่วๆค่ะ แค่นี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักมาสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการทอดปลาค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดนึงค่ะ เปิดเตานะคะ ใส่พริกขี้หนูบุนะคะ แล้วก็กระเทียมสับลงไปค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ได้น้ำซอสแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็พริกสีแดงสีเหลืองค่ะ ให้เขามีสีสวยค่ะลงไป ขึ้นฉ่ายค่ะ ก็ผัดผักนะคะ ให้เขาสลดค่ะ พอผักสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลากระพงที่เรานำไปทอดลงไปค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เมนูนี้ทานกับข้าวต้มก็อร่อยนะคะ ค่ะสำหรับปลากระพงผัดขึ้นฉ่ายนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ